ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สามบอกว่าจงหาค่าของ f(x) เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ข้อนี้เราจะเห็นว่าฟังก์ชัน f(x) เป็นฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเชื่อมโยงกับความรู้ที่เราเคยเรียนมาแล้วเรื่องค่าสัมบูรณ์นะคะ นักเรียนจำนิยามเรื่องค่าสัมบูรณ์ได้ไหมนะคะ เราต้องทวนนิยามเรื่องค่าสัมบูรณ์กันก่อนจำได้ไหมคะ ค่าสัมบูรณ์ของ A จะเท่ากับอะไรคะ จะเท่ากับ A เลย เมื่อ A มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และค่าสัมบูรณ์ของ A จะเท่ากับลบ A เมื่อ A น้อยกว่าศูนย์นะคะ นี่คือนิยามของค่าสัมบูรณ์นะคะ คราวนี้เรามาพิจารณาว่าเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ค่า f(x จะเป็นอะไรบ้างนะคะ เช่นเดิมนะคะ ลองพิจารณาบนเส้นจำนวนเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ ที่ x เท่ากับศูนย์มีอะไรบ้างที่เข้าใกล้ศูนย์บ้างคะ ถ้าอยากเข้าใกล้มากๆหน่อยก็มาตรงนี้เลย ลบ เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายจะต้องเป็นค่าลบ ถูกไหมคะ บนเส้นจำนวนตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายจากศูนย์เป็นต้นไปจะเป็นค่าลบ เพราะฉะนั้นถ้าใกล้ๆก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ยิ่งใกล้เข้ามาอีกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าอยากให้ใกล้กว่านี้อีกนิดนึงลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อยากให้ใกล้กว่านี้ก็ยังได้อีกนะคะ แต่ในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างแค่สามจำนวนก็คือลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อไปพิจารณาค่า x ที่เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวาบ้างนะคะ เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวานะคะ ถ้าเข้าใกล้ตรงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่ง อยากให้ใกล้อีกนิดนึงก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใกล้เข้ามาอีกนิดก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ และก็ยังมีใกล้อีกหลายจำนวน ในที่นี้ครูเลือกมาแค่สามค่าก็คือ x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เมื่อเรากำหนดค่า x ที่เราจะพิจารณาเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ x ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ไปแทนค่าในฟังก์ชัน f(x เพื่อที่จะหาค่า f(x ออกมานะคะ เริ่มจากตัวแรก เมื่อ x เท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แทนค่าดูนะคะ เมื่อ x เท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ จะเป็นอะไร เอฟ เอ็กซ์ ซึ่งเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ใช่ไหมคะก็คือค่าสัมบูรณ์ของอะไรลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เราเคยรู้บทนิยามมาว่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนที่เป็นลบจะได้เท่ากับลบ a เพราะฉะนั้นค่าที่ออกมาก็จะได้ลบของลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง นะคะบันทึกผลที่ได้ลงไปในตารางเมื่อ x เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่า x โทษนะคะเมื่อ x เท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่า x จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ต่อไปเมื่อ x เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ ตามนิยามของค่าสัมบูรณ์ นะคะถ้าจำนวนที่เป็นลบค่าสัมบูรณ์ของ a จะเท่ากับลบ a เพราะฉะนั้น จะได้เท่ากับลบของลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นก็คือ ลบกับลบกลายเป็นบวกนั่นก็คือค่าที่ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้จำนวนนั้นกลายเป็นจำนวนบวกนะคะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเท่ากับอะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะนี่คือทางซ้ายต่อไปเรามาแทนค่า x เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ทางด้านขวาบ้างนะคะ ตัวแรก x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะตามบทนิยามคือ ถ้า x ถ้า a เป็นบวกแล้วค่าสัมบูรณ์ของ a ก็จะเท่ากับ a เลยนะคะหรือที่เราหรือที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือค่าสัมบูรณ์เนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้จำนวนกลายเป็นบวกทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นบวกอยู่แล้วมันก็ยังคงเป็นบวกอยู่เท่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าสัมบูรณ์ของ x ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เมื่อ x เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่าสัมบูรณ์ของ x ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และเมื่อ x เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ค่าสัมบูรณ์ของ x ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราได้ค่า เอฟ เอ็กซ์ จาก x ต่างๆทั้งหมดแล้วนะคะลองมาพิจารณาค่า เอฟ เอ็กซ์ ที่เราหาได้ดูซิว่ามันเข้าใกล้อะไรนะคะพิจารณาฝั่งซ้ายก่อนเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายจะสังเกตเห็นว่า ค่า เอฟ เอ็กซ์ จะค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปจนใกล้อะไรคะจนใกล้ศูนย์เลยนี่เห็นไหมคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันใกล้เคียงศูนย์เลยเพราะฉะนั้นเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย เอฟ เอ็กซ์ ก็เข้าใกล้อะไรเหมือนกันเข้าใกล้ศูนย์นะคะ ส่วนทางขวา นะคะเราจะไล่จากทางด้านขวาสุด เริ่มจากค่า f(x) เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลดลงมาเรื่อยๆจน f(x) เข้าใกล้อะไรเหมือนกันคะ เข้าใกล้ศูนย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นทางด้านขวา f(x) ก็เข้าใกล้ศูนย์เหมือนกันนะคะจากตารางจะเห็นว่า f(x) เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะคะเรายังมีการพิจารณาอีกอีกทางหนึ่งก็คือการใช้กราฟนะคะเราจะไปดูว่าถ้าเราใช้กราฟแล้วเนี่ยจะได้เหมือนกับการใช้ตารางหรือเปล่านะคะเราจะเราจะมาวาดกราฟของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเชื่อมโยงกับความรู้เรื่องค่าสัมบูรณ์เนี่ยนักเรียนจะจำได้ ว่ากราฟของค่าสัมบูรณ์จะมีลักษณะเหมือนตัว V นะคะ กราฟเนี่ยจะอยู่เหนือแกน x ทั้งหมดเลยเนื่องจากค่าที่ได้จากค่าสัมบูรณ์เนี่ยจะเป็นบวกทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นกราฟจะอยู่ในลักษณะตัว V นะคะ โดยเส้นนี้คือ y เท่ากับลบ x และเส้นนี้ก็คือ y เท่ากับ x นั่นเองนะคะ กราฟของค่าสัมบูรณ์จะมีลักษณะเหมือนตัว v ทีนี้เราจะพิจารณาว่าเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งทางซ้ายและทางขวาค่า y มันจะเข้าใกล้อะไรนะคะพิจารณาจาก x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายก่อน x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายอยู่จุดนี้ y ก็อะไรเหมือนกันคะ x ศูนย์ y ก็ใกล้ศูนย์เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย f(x) เข้าใกล้ศูนย์แล้วทางขวาล่ะคะเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวา x อยู่ตรงนี้ y ก็ใกล้อะไรเหมือนกันคะ เราลองดูบนแกน y y ก็ใกล้ศูนย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า f(x) เข้าใกล้ศูนย์ทั้งทางซ้ายและทางขวานะคะซึ่งเราได้ข้อสรุปเหมือนกันกับที่เราแทนค่าลงในตารางเลยนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปข้อนี้กันจะเห็นได้ว่าเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาค่าของ f(x) มีค่าเข้าใกล้ศูนย์เพียงค่าเดียวในกรณีนี้เราจะกล่าวว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะซึ่งจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะหรือ นะคะใส่ f(x) ลิมิตของค่าสัมบูรณ์ของ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ